เมื่อคุณส่องกระจก จะพบเพื่อนที่ดีที่สุด คนคนนั้นก็คือตัวคุณเอง เคยสังเกตไหมว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เต็มไปด้วยอุปสรรค รู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง ไม่มีใครเข้าใจ ในช่วงเวลาเหล่านั้น เราจะมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่คอยแก้ปัญหา คอยเตือน และอยู่กับเราตลอดเวลา เพื่อนคนนั้นก็คือ ตัวเราเอง เสียงในใจของตัวเราเองนี่แหละ ที่ช่วยให้เราแก้ไขปัญหา แม้มันจะยากแค่ไหน ก็สามารถก้าวข้ามผ่านมาได้ด้วยตัวเอง D Happy Life อี พี นี้จะชวนคุณมาสำรวจใจ ทำความรู้จักกับตัวเอง ฝึกเมตตา และเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น แล้วเราจะรักและเติมเต็มตัวเองเป็น D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต ถ้าถามว่าในชีวิตนี้เคยมีเพื่อนสนิททั้งหมดกี่คน คำตอบของแต่ละคนก็คงจะต่างกันไป บางคนอาจมีเพื่อนสนิทเยอะ บางคนอาจมีน้อย บางคนอาจคิดว่า ตัวเองไม่เคยมีเพื่อนสนิทเลย แล้วเราเคยย้อนมองดูตัวเองบ้างไหมว่า เราเป็นเพื่อนสนิทที่ดีให้กับตัวเองบ้างหรือยัง เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน เพื่อน มิตรภาพ ความสัมพันธ์ต่างๆ เข้ามาแล้วสักวันก็ต้องจากไป แต่เราคือคนที่ต้องอยู่กับตัวเองไปตลอดชีวิต เราไม่สามารถคาดหวังให้อะไรคงอยู่ตลอดไปได้ วันนี้เราสนิทกัน แต่ในอนาคตก็ต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง และอาจห่างหายกันไปในที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิดอะไร แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเองได้ เส้นทางชีวิตของเราก็จะไม่เดียวดายอีกต่อไป จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะไม่มีใครจะอยู่กับเราตลอดไป ทุกเรื่องราวที่เราผ่าน ทุกปัญหาที่เราเจอ ก็มีแค่ตัวเราเองที่ทำให้ผ่านมันมาได้ เราจะเป็นเพื่อนสนิทที่ดีให้ตัวเองได้ ต้องเริ่มจากการทำความรู้จักตัวเองก่อน หลายคนมักคิดว่ารู้จักตัวเองดีอยู่แล้ว ทั้งที่ความจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป ลองหาเวลาเงียบๆ อยู่กับตัวเอง ทบทวนความคิด ความรู้สึก ผ่านความเงียบที่อยู่ในใจ มองดูใจของเรา โดยการนั่งหลับตา ทำสมาธิ เมื่อใจได้สัมผัสกับความเงียบ ความสงบ และความสุขผ่านการทำสมาธิ เราจะรู้ความต้องการลึกๆที่อยู่ในใจ ทำให้เรารู้จักตัวเอง และเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น เมื่อเราทำความรู้จักตัวเองแล้ว เราต้องฝึกเมตตาและใจกว้างต่อตัวเราเอง ทุกคนบนโลกมีความถนัดต่างกัน มีสิ่งที่ทำได้ดีและทำได้แย่ต่างกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ดังนั้นแทนที่จะตำหนิหรือต่อว่าตัวเอง ลองให้อภัย เมตตา และเข้าใจตัวเอง จดจำบทเรียนแล้วก้าวต่อไป อย่ารู้สึกแย่ เพียงเพราะเราไม่เหมือนใคร ให้โอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเรา เข้าใจว่านั่นคือส่วนหนึ่งของตัวตนที่เราเป็น แล้วรักและภูมิใจต่อตัวตนนั้นของเรา สุดท้ายอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะร่างกายเปรียบเสมือนบ้านที่เราอาศัยอยู่ ดังนั้นเราควรดูแลเอาใจใส่ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอ ในวันที่ท้อแท้ สิ้นหวัง ลองมองไปที่กระจก ยิ้มให้ตัวเองกว้างๆ นึกถึงคำพูดดีๆ ให้กำลังใจเพื่อนคนนี้ และบอกว่า เราเก่ง เราทำได้ เราผ่านมันมาได้ และเราจะก้าวต่อไปได้อย่างแน่นอน การที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับตัวเองได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากเราตั้งใจฝึกฝนและอดทน เราจะค้นพบพลังที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเรา พลังที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรค ประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิต D Happy Life Story ความสุข ขอเป็นเสียงที่ช่วยให้คุณหันมามองตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง และรักตัวเอง เพราะตัวเราเองคือเพื่อนที่ดีที่สุด ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป จนกว่าเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ D Happy Life Podcast Story ความสุข พื้นที่สร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจ และข้อคิดในการใช้ชีวิต